สวัสดีจ้ะพี่น้อง อากาศไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ พอดีแม่น้อยลงคลิปไป ขยับเก้าอี้มานั่งก่อน แม่น้อยลงคลิปไปแล้วแฟนคลับบอกว่าให้ตัดดอกมันถิ่ม ต้นโหระพามันแย่งการเจริญเติบโต มันสิเฮ็ดให้ต้นแก่ ต้นแก่ไวว่าซั่น หลังจากอ่านคอมเมนต์ปั๊บก็อย่างไวเลยค่ะ มาอย่างไวเลยพี่น้อง เพราะว่าสะออนความงามของมันเนาะ ว่ามันเป็นดอกแล้วมันสิทน มันสิอัน อยู่โดนให้เฮากิน แฟนคลับว่าบ่แม่นเด้ว่าซั่น มันยิ่งจะทำให้การเจริญเติบโตน้อยลง ต้นแก่ไว ดัดแนวไว สามสี่ท่านบอกฟ้าวอย่างด่วนเลย ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่บอก เทื่อเฮาก็บ่ได้ฮู้ซุอย่างเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณจริงๆที่บอก อุตส่าห์ว่าดอกมันออกมาแล้วมันสิได้ อัน แตกเพิ่นว่า จะได้กินหลายๆเพิ่นว่าบ่แม่นตัวนี้ ว่ามันสิได้แพร่พันธุ์ เออ แดดออกมาแล้ว มื้อวานฝนตกครึ้มหมดมื้อ เอาแน่บ่ได้พี่น้องกับฝนกับฟ้า แต่ว่าอันนี่ก็งามๆเนาะ ตัดถิ่มเนาะ แต่ว่าเห็ดน่ะออกแล้ว แต่ว่าแม่น้อยน่ะบ่ฮู้จักดอก เห็ดเหิดก็ได้ บ่เคยไปเก็บละหมานนำเขาจักเทื่อเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ ตัวนี้ ดอกใหญ่คัก มันกำลังสิออกดอก เราต้อง ตอนแรกคิดว่ามันดอกออกมาแล้วมันแก่ มันก็สิเป็นเม็ดแม่นบ่ล่ะ มันก็สิร่วงลง เฮาก็สิได้กินอีก เพิ่นว่า ที่ไหนได้มันไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม เฮาก็เอาออกไปเลย อืม ยังอีกช่อหนึ่ง บักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้อยตัดก่อน นี่จ้ะ ซุมบ่งามเฮาก็เด็ดออกเนาะพี่น้อง มันอัวหลายมันก็บ่ ตัดแล้วแม่น้อยก็บ่ได้ไปไสดอก เอาทิ้งไว้ใต้ต้นนี่แหละค่ะ สุมไว้อยู่ใต้ต้นมันนี่แหละจ้า นี่ ว้าย ไคกว่าพี่น้องมาบอกทัน สิได้กินต่ออีกจักหน่อยก็ยังไคแม่นบ่ล่ะ ทางนี้เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บอกแม่น้อยแหน่เด้อ ต้นอันนี้น่ะ เขาเอิ้นหยังเกาะ ต้นเอ่อ ผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้ปล่อยให้มันยาวไปเลยบ่ รึให้ตัดถิ่ม รึจั่งใด บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผู้ใดฮู้ฟ้าวบอกด่วน รีบบอกด่วนนะ รีบบอกด่วน เพราะว่าแม่น้อยสิได้จัดการ นี่บ่งามเราก็หนีบถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันออกมาสวยๆ มันแก่เกินมันก็บ่งาม เอ้ย ตัวนี้แหละพี่น้อง ให้เฮ็ดจั่งใดคะตัวนี้ให้ตัดออกอยู่บ่ แต่ว่าทางนี้ตัดออกแล้วเรียบร้อย อย่างด่วน สิเหลือความงามแล้วบัดนี้ น้อยบ่ฮู้แหล้วเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ฮู้หมดซุอย่าง บ่เคยปลูกผัก อั่น บ่ได้แม่นเซียนปลูกผักพี่น้องบอกก็ฟ้าวหยิบกรรไกร อ่านคอมเมนต์แล้วก็ฮ้วย บ่อยู่แล้วล่ะ นี่พรวดพรวด อันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ ต้นนั่นผักชีใบเลื่อยน่ะ เพิ่นว่าเอาไว้ให้มันออกดอกออกหน่วยมันเหี่ยลงบ่รึจั่งใด บอกแม่น้อยแหน่เด้อจ้ะ ฟ้าวบอกด่วนแหน่แม่น้อยสิได้เฮ็ดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ